สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวดีมาบอกสำหรับใครที่อยากออกรถ
แต่กลัวรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมรถซากดูรถไม่เป็นน่ะ
ต้องดูคลิปนี้เลย เพราะที่เฉลิมชัยรถบ้านเรามีการตรวจเช็คสภาพมากกว่า 300 จุดจากมาตรฐานประเทศญี่ปุ่น โดย Good Inspection ผ่านการรับรองจากธนาคาร TTB เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังรับซื้อรถคืน 100% หากพบว่าเป็นรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมรถซาก ดังนั้นนะคะ ใครที่กังวลเรื่องรถหายห่วงได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์กับคนที่ไม่มีเวลาดูรถ เพราะครบจบที่เราที่เดียว คราวนี้มาดูรีวิวลูกค้าที่ออกรถมาจากเรากัน
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมพิภพพัฒดีครับผมทำงานอยู่ที่บริษัทโตโยต้าสระบุรีครับผม ตัวถังและสีครับผมทำงาน 3 ปีครับผม
ทำไมถึงตัดสินใจมาออกรถที่นี่ครับ
ออกง่ายครับผม เอกสารไม่ยุ่งยาก เลยตัดสินใจมาออกที่นี่ครับผม
พอได้มาออกรถที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับผมพนักงาน take care ดีครับผม ติดต่อตลอดเวลาเราขัดสนอะไรเขาแนะนำดีครับผม
อยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังตัดสินใจจะออกรถครับ
ฝากถึงคนที่กำลังคิดจะออกรถนะครับ ร้านเฉลิมชัยบริการดีมีมาตรฐานครับผม
พอได้ใช้รถแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีครับผม เครื่องดีเหยียบไวแรงดีครับผม
ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับ
999 ครับพี่
ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นสำหรับใครที่ออกรถในเดือนนี้ขอย้ำนะคะ ในเดือนนี้ รับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปีเต็ม แอบกระซิบมานะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการส่งตรงถึงหน้าบ้าน ขอย้ำนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ตอนนี้ใครที่สนใจออกรถสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอสงวนสิทธิ์เฉพาะลูกค้า 30 ท่านแรกนะคะ แถมรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU นาน 1 ปีเต็ม เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีศูนย์บริการทุกจังหวัด